เลื่อยเขาทำนี่ละเนี่ยมึงนี่
สวัสดียามบ่าย บ่ายนี้ที่ไร่อ้อยคอยรัก มาตัดอ้อย นี่ เอาแค่นี้แหละค่ะ อ้อยกินด้นดน นี่ กราบขอบคุณทุกๆคะแนนจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ แถวนี้เป็นทางเขาสุรินทร์ค่ะ ทางเข้าสุรินทร์มันจะอยู่ทาง เส้นหลักเลยเออ อ้อยพ่อใหญ่นี่คืองามแท้ เราตัดไปไม่เยอะแล้วค่ะ สักอาทิตย์ช่วงอาทิตย์มาตัดแค่หนึ่ง อ้อยไร่หนึ่ง กราบขอบคุณทุกกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญ ทุกๆคะแนนค่ะที่เมตตาสองสาวได้กินอ้อยงามๆ อาหารเสริม เป็นอ้อย แค่ทุกไร่นะคะแม่ เราพวกเราก็มาทุกวัน ค่าอาหารให้น้องนะคะ มาอุดหนุนกันได้ค่ะแต่ละวันค่ะแม่จ๋า วันละเล็กวันละน้อย สองสาวของเราตัดไปวะวะเลยค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่ขอให้มีแต่ความสุขปีใหม่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีแม่ทุกๆท่านสวัสดีค่ะ